อันนี้เวลาคนมาก็มาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับใช่ไหมแต่ว่าไอ้ผู้ใหญ่โตเดินเนี่ย ก็เป็นการปรับภูมิทัศน์แล้วก็ปรับสถานที่ของบ่อน้ำบาดาลเพื่อให้มัน ดูดีขึ้นนะครับ เพื่อ เป็นการ สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนที่มา เที่ยวสถานที่แล้วก็มารับน้ำเรากลับไปนะครับ น้ำดิบก็ตอนนี้คือเราไม่ให้ชิมน้ำดิบแล้วครับ เราเปิดให้บริการในเรื่องของน้ำที่ผ่านการกรองเท่านั้นนะครับ แล้วก็คนละ500 ซีซีตามเดิมครับ มารับน้ำได้ที่จากโรงกรองน้ำของเราครับ ในส่วนของวันธรรมดาก็อยู่ราวๆสัก 1,500 ถึง 2,000 คนต่อวันนะครับ
อืม
ในส่วนของวันหยุดที่ผ่านมาก็จะประมาณ 5,000 กว่าคนขึ้นครับ
ครับกรณีที่มีการเจาะบ่อเพิ่มเติมตอนนี้เจาะบ่อได้กี่บ่อแล้วก็มีน้ำได้กี่บ่อครับตอนนี้
ตอนนี้เราเจาะไปทั้งหมด บ่อทั้งหมด 4 บ่อนะครับ ปรากฏว่า วันนี้บ่อที่3เนี่ยได้น้ำแล้วครับ น้ำประมาณ40 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปครับ ทั้ง 3 บ่อเลยครับ ไม่พุครับ ในส่วนที่มีการประชุมกับทางจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็สรุปจากทาง ที่ประชุมก็เป็นการให้ทางอบจ.เข้ามาในเรื่องของการปรับ สถานที่ครับเน้นในเรื่องของการที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองกาญจน์แล้วก็การใช้ประโยชน์จากน้ำแร่นะครับ โดยมีคณะทำงานแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องมาเป็นคณะทำงานครับ ในส่วนของพลุเนี่ยก็คือตอนนี้เราก็อยู่ในระหว่างการทดสอบที่เป็นน้ำพุอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เรื่องของการพลุก็คือ เราก็คือมันคงมีการพูดคุยในระหว่างในส่วนที่เป็นคณะทำงานว่าเราจะคงลักษณะพื้นที่หรือการพัฒนารูปแบบพื้นที่เป็นยังไงบ้างนะครับจะเป็นเรื่องของทิศทางในเรื่องของการพูดคุยกันในอนาคตครับ ในส่วนของข้อสั่งการก็ท่านก็เน้นในเรื่องของความสะอาดของพื้นที่ แล้วก็เน้นในเรื่องที่เราจะต้องมีการวิเคราะห์คุณภาพน้ำอยู่ ทุกวันตลอดเวลาครับ เรามีแลบที่ทางท่านอธิบดีท่านได้สั่งการมา ให้อยู่ประจำในพื้นที่ตลอดเวลาครับ การวิเคราะห์ดูแลเรื่องของคุณภาพน้ำตลอดเวลาอยู่แล้วครับ เรามี อัตราการผลิตคือ 500 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ 500 ลิตรแต่ถ้าประมาณวันหนึ่งเรา ผลิตสัก 2,000 ลิตรนะครับ ก็สามารถที่จะดูแลคนได้ประมาณสัก 4,000 คน มันขึ้นอยู่กับจำนวนคนนะครับ ถ้าคนมาเที่ยวมากเนี่ยเราก็สามารถที่จะผลิตได้มากขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนความต้องการของประชาชน ครับก็เชิญชวนผู้ที่ยังไม่เคยมา หรืออยากมาชิมน้ำพุ ที่ผ่านการกรองของเรานะครับ ก็เชิญชวนให้มาเที่ยวได้นะครับ ที่แห่งนี้ครับคือน้ำพุโซดาที่ตำบลห้วยกระเจานะครับอำเภอห้วยกระเจานะครับ ซึ่งเป็นเขตรอยต่อระหว่างห้วยกระเจาแล้วก็บ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีครับ
เป็นความโชคดีของ ชาวห้วยกระเจานะครับอำเภอพนมทวนกาญจนบุรีอะเนาะ ที่เขาได้เจอน้ำแร่ธรรมชาติที่สามารถทานได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ทำให้คนที่เนี่ย คือได้ คึกคักขึ้นนะครับ หลังจากที่มันมีเรื่องของโรคระบาดโควิดเข้ามา ก็เป็นการสร้างรายได้สู่ชุมชนด้วยนะครับ ผมว่าดีนะครับผมเป็นการสร้างอาชีพให้กับ คนในชุมชนนะฮะ ก็กระจายรายได้ให้กับชุมชน คนอื่นๆที่เขารู้ตรงนี้ขึ้นมาเขาก็ มาเที่ยวมาชมนะครับทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เป็นแลนด์มาร์คได้ ของจังหวัดกาญจนบุรีที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ น่าสนใจดีครับ เชิญชวนให้ทุกคนมาลองดูมาชิมดูก็ได้นะครับ ครับ